สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรัญญาจากช่อง Happiness Angel อีกแล้วค่ะ ค่ะวันนี้นะคะรันก็จะมาตอบคำถามน้องคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเข้ามาถามว่าเขาอะ ได้หมั้นกับฝรั่งนะคะ คนอเมริกา คือหมั้นกันแล้วรันก็ไม่รู้นะคะว่าหมั้นกันแบบว่าจัดงานสวมแหวนหรือว่าแค่หมั้นกันแค่ปากเปล่าแบบนี้หรือว่าตกลงเป็นแฟนกันเราหมั้นกันนะ เดี๋ยว เขามาแล้วเขาจะซื้อแหวนมาหมั้นหรือว่าเขามาเจอกันแล้วซื้อแหวนมาหมั้นแล้วอันนี้รันก็ไม่ได้ถามรายละเอียดนะคะ แต่เขาบอกว่าเขาหมั้นกันแล้วเขาหมั้นกับฝรั่งเขาหมั้นกับแฟนเขาแล้ว แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเขายังเข้าเว็บหาคู่เขายังท่องในเว็บอยู่อะแล้ว อย่างเงี้ยมันผิดไหมมันโอเคไหมมันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองเขาพูดอย่างนี้นะ ทีนี้ลานอยากจะแนะนำแบบนี้นะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปตกลงปรงใจ ไปหมั้นกับใครสักคนเนี่ยนั่นถือว่าเป็นการ commitment แล้วนะคะคือเป็นการตกลงปลงใจว่าเราสองคนจะคบกันเราสองคนจะมีกันแค่สองคนเราจะไม่ไป ผู้ชายก็จะคบแต่คุณคนเดียวผู้หญิงก็เราก็ต้องคบแต่เขาคนเดียวคือมันเป็นการ commitment กันแล้วอะมันเป็นการตกลงกันแล้วว่า เรา คบกันเราเป็นแฟนกันแล้วอนาคตเราจะแต่งงานกันนะคะแต่ที่น้องบอกว่าน้องยังท่องเว็บอยู่ยังเข้าเว็บหาคนอื่นอยู่เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองแสดงว่าเวลาน้องคบเขาน้องคบกับแฟนคนนี้น้องรู้สึกอะไรที่มันไม่ใช่หรือเปล่านะคะถ้าน้องรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่แล้วรู้สึกว่าคนนี้มันดูไปดูมาเหมือนจะไม่ใช่แบบคนที่เราต้องการหรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรอ่ะ เขาไม่ได้อย่างที่เราหวังหรือเปล่าก็อาจจะไม่ได้หมั้นกันแล้วเราอาจจะคิดว่าถ้าหมั้นแล้วเราเป็นแฟนเขาเขาอาจจะส่งเงินให้เราทุกเดือนเขาอาจจะรับผิดชอบชีวิตเราแล้วเขาอาจจะไม่ทำอย่างนั้นหรือยังไงลันก็ไม่รู้รายละเอียดนะคะทีนี้ ตันจะบอกเลยถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณ จะ ไปหาคนอื่นเผื่อจะดีกว่าเก่านั่นแสดงว่า คุณก็ยังไม่ได้รักเขาจริงๆนะคะ คุณก็ยังไม่ได้รักเขาจริงๆคุณลองคิดถึง หัวอกของผู้ชายนะคะถ้าเขารู้ว่าคุณยังเข้าเว็บเพื่อจะไปหาคนอื่นอยู่เนี่ยแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเช่นเดียวกันค่ะถ้าเรารักเขารักผู้ชายคนนั้นจริงๆแล้วเรามารู้ว่าผู้ชายเขายังเปิดโอกาสเลือกคนอื่นอยู่เลยอะ ยังเปิดโอกาสให้ตัวเองบอกว่าเผื่อจะเจอคนที่ดีกว่าเราก็ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองคือยังเลือกอยู่อ้าวถ้ายังเลือกอยู่ ก็ไม่ควรจะไป ตกลงปรงใจหมั้นกันหรือว่า commitment กันว่าจะแต่งงานกันในอนาคตการหมั้นนะคะคือการสัญญาว่าเราจะคบกันแล้วจะแต่งงานกันในอนาคตนะคะการหมั้นต้องเข้าใจให้ดีทีนี้มันต่างกับที่การเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันก็คือชอบกัน มาเจอกันแล้วทุกอย่างโอเคคือ ตกลงเป็นแฟนกันคบกันแต่การหมั้นนี้มันมากกว่าการเป็นแฟนนะคะหมั้นคือ ตกลงปลงใจกันแล้วว่า เราอนาคตเราจะแต่งงานกันแน่นอนเพราะว่า ตอนนี้เราอาจจะยังไม่พร้อมเพราะด้วยเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะคะก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนแต่ว่าการหมั้นหมายก็คือสัญญาว่าจะแต่งงานกันก็คือเราต้องมีกันสองคนแล้วอะเราจะไม่นอกใจกันแล้วอะนะถ้าใครที่ยังมีความรู้สึกว่ายังจะต้องหาคิดว่าต้องหาคนใหม่แสดงว่า คุณก็ไม่ควรจะไปตกลงปรงใจหมั้นกับเขาเพราะว่าถ้าเขารู้เขาก็จะเสียใจนะคะเขาก็จะรู้ถ้าเรารู้ว่าเขายังคุยกับคนอื่นเราก็รู้สึกเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นลองคิดถึง หัวอกคนที่เป็นแฟนเราถ้าเขารู้ว่าเราคิดอย่างนี้อยู่เขาจะรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ทุกคนเวลาจะไป ตกลงปรงใจหรือว่ารับปากรับคำจะหมั้นกับใครเนี่ย คุณต้องคิดดีๆนะคะว่าคุณจะมีเขาแค่คนเดียวแล้ว โอเคไหมคะอย่าทำให้เขา เสียใจหรือว่าอย่าทำให้คนที่รักคุณจริงๆจะมองคุณเป็นคนที่ไม่ดีทีนี้สิ่งที่มันเกิดปัญหารันก็ไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไรว่าทำไมที่อยู่ๆน้องก็บอกว่าเขายังมองหาคนใหม่อยู่คนอื่นอยู่ ปัญหาอะไรสิ่งที่คุณ มีปัญหาตรงนั้นคุณควรจะคุยกับเขาค่ะเปิดอกเปิดใจคุยกันเลยคุณหวังอะไรจากเขาล่ะ ทำไมเขาไม่ได้อย่างที่คุณต้องการคุณต้องพูดค่ะต้องพูดออกไปไม่ใช่คิดอยู่คนเดียวต้องบอกปัญหานั้นๆออกไปค่ะต้องพูดกัน เพราะว่าตกลงปรงใจกันแล้วนี่ต้องพูดกันได้ทุกเรื่องต้องบอกเขาค่ะ แนะนำเลยถ้าคุณไม่พูดแล้วคุณมาคิดเอาอยู่คนเดียวว่าอ๋อผู้ชายคนนี้มันไม่ใช่แบบที่เราต้องการแล้วเราหาคนใหม่ดีกว่า การหาคนใหม่มันส่งสัญญาณบอกตัวเองนะคะตัวเราบอกออกไปแล้วว่า เขายังไม่ดีพอ ถ้าดีพอเราจะไม่มองหาใครอีกแล้วถ้าเขาคนนั้นคนที่คือคนที่ใช่ของเราเราจะไม่มองหาใครอีกเลยค่ะเราจะมั่นใจในรักเขาไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงไม่เขาจะยากจนจะรวยอะไรก็ช่างก็เราตกลงปรงใจเขาแล้ว แต่ทีนี้พอตกลงปรงใจแล้วก็มาเปลี่ยนใจทีหลัง ต้องคุยกับเขาค่ะต้องบอกเขามีอะไรที่เราคิดว่ามันไม่ได้ดังใจเราพูดค่ะอย่าเก็บไว้คนเดียวแล้วก็คิดอยู่คนเดียวไม่ดีค่ะอนาคตไม่ดีแน่นอนกับความสัมพันธ์นะคะ ต้องพูดกันเพราะฉะนั้นเพราะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่คุณมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขา พูดก็ได้หรือเขาเป็นก็ได้ นะคะสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาดังนั้นนะคะก็สิ่งที่ดีที่สุด ถ้าตกลงมั่นหมายกันแล้ว อย่าทำให้เขาเสียใจค่ะมีอะไรไม่พอใจไม่ได้ดังใจไม่เหมือนที่ตัวเองคิดไว้ พูดกันค่ะฝากไว้ให้คิดนะคะ ถ้าคุณรักเขาจริงๆคุณจะไม่มองหาตัวเลือกอื่นแล้วค่ะ ขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ